สวัสดีค่ะ พามาชมเป็นคันนี้นะคะ Hino Mega JO7C 175 แรงปั๊มสายนะคะ คันนี้เป็นคัสซีนอกนะคะ เครื่อง 5 สูบ ยังไม่ได้ทำสีนะคะ คันนี้พร้อมทำสีกระบะเสร็จแล้วนะคะ เป็นหัวตอนเดียวนะคะ ยางก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ คัสซีนอกสวยๆเลย กระบอกดั้ม4 ตันค่ะ สเปคกระบะจะอยู่ที่3 เมตร 60นะคะ แหนบเสริมแล้วนะคะ เบรกทิฟฟี่หม้ออลูมิเนียมนะคะ เชื่อม CO2 ทั้งคันเลยนะคะ สวยๆเลย เนียบๆ ยังโสดนะคะคันนี้ พี่ๆท่านไหนกำลังมองหาปั๊มสาย ไปใช้งานนะคะ มาดูตัวจริงได้เลยที่อู่พีเอสประดับยนต์นี่ สเปคกระบะ3 เมตร 60นะคะ สั่งสีสั่งลายได้เลยนะคะ คันนี้ยังไม่มีเจ้าของ คัสซีนอกสวยๆเลย ถังน้ำมัน100 ลิตรนะคะ นี่กระบอกดำแบตเตอรี่ ใหม่ทั้งสองลูกเลย ช่องทางการออกรถมี3ช่องทางนะคะ เงินสดไฟแนนซ์ธกส.ราคาเป็นกันเองนะคะ ต่อรองได้เลยคุยกันได้ เบอร์โทรติดต่อ 0879612202 นะคะ สามารถมาดูตัวจริงได้เลยนะคะ ที่ทางพาดอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ อู่พีเอสประดับยนต์ สวยๆเลย โทรสอบถามได้เลยนะคะ หรืออยากดู รายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนก็ แอดไลน์ได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0879612202 แอดไลน์ อยากดูตรงไหนเพิ่มเติม ทักไลน์มาได้เลยนะคะ ยังโสดค่ะคันนี้ พร้อมทำสีค่ะ สนใจสอบถามได้เลยนะคะ